สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กัน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับรถไฟนะครับในญี่ปุ่น ก็บริเวณที่จะไปตรงนี้เรียกว่า Omiya นะครับ ก็อยู่ติดกับสถานี Omiya เลย ก็เดินทางสะดวกครับ มารถไฟได้ทุกสาย ตรง Omiya เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับสถานีใหญ่ อ่า น่าจะอารมณ์ประมาณบางซื่อบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นฮับใหญ่ มีรถไฟหลายเส้นทางนะครับ สามารถมาเปลี่ยนรถไฟที่สถานีนี้ได้ ก็เมืองรอบๆก็ค่อนข้างสะดวกสบาย มีห้างสรรพสินค้านู่นนี่นั่นนะครับ ก่อนไปพิพิธภัณฑ์ก็ไปแวะที่ศาลเจ้า Hikawa ก่อน ศาลเจ้านี้ก็เป็นศาลเจ้าที่ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะครับ เห็นว่าครั้งที่ต้องทำสงครามหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย จักรพรรดิหรือโชกุนเขาก็จะมาขอพรให้บ้านเมืองปลอดภัยนะครับ บรรยากาศในวัดก็คล้ายๆกันหมดนะครับ ทุกวัดที่ญี่ปุ่น ทุกศาลเจ้าก็จะคล้ายๆกัน วันที่ไปเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีผู้คนมาเที่ยวกันเยอะนะครับตัวศาลเจ้าใช้เวลาเดินทางจากสถานี Omiya ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ก็สามารถเดินเท้าได้หรือว่านั่งรถเมล์ก็ได้นะครับ หลังจากที่ออกจากศาลเจ้าก็ผมก็เดินทางออกมาไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างที่เดินทางนะครับ สองข้างทางก็ค่อนข้างบรรยากาศดี อากาศสบายๆวันนี้ที่มานะครับ สามารถเดินได้ก็อากาศประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ ประมาณ ยี่สิบ องศา มีแดดก็ค่อนข้างดีเลย พอเดินมาสักพักนะครับ ก็จะพบกับพิพิธภัณฑ์ ตัวพิพิธภัณฑ์นะครับ เปิดเวลา สิบโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ หยุดทุกวันอังคารแล้วก็ช่วงสิ้นปีนะครับ ช่วง ช่วงน่าจะช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์มีค่าเข้านะครับ ค่าเข้าก็ประมาณสัก ถ้าเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นเด็กเนี่ยก็จะถูกหน่อย ถ้าเป็นคนบุคคลทั่วไปก็ประมาณสัก สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้บาทนะครับ ภายในพิพิธภัณฑ์ก็มีคู่มือให้นะ เป็นไกด์ให้ มีทุกภาษา มีภาษาไทยด้วย ภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ ไฮไลท์เลยคือเขามีขบวนรถจริง ขบวนรถไฟจริงๆนะครับ ที่เขาเก็บไว้เนี่ยตั้งแต่นานแล้วเนี่ย มา มาจัดแสดงไว้ให้เราดู มีถึงประมาณสัก สามสิบ กว่าตู้ได้นะครับ เขาก็เหมือนเขาก็สะสมดู ความเป็นมาประวัติความเป็นมา แนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถไฟครับ เพราะว่าถ้าพูดถึง ความเป็นผู้นำด้านระบบขนส่งทางรางก็คือต้องมีญี่ปุ่นอยู่ในนั้นแน่นอน ซึ่งเราก็รู้จักกันดีอาจจะเป็นรถไฟความเร็วสูง ชินคันเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องยกให้เขาเลย เขาก็คือในความรู้สึกนะที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ก็คิดว่าเขาพยายามชูเทคโนโลยีเหล่านี้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนเขาอะนะครับ ก็เหมือนสร้างพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมา เด็กๆมาหรือเด็กวัยรุ่นที่กำลังศึกษาอยู่อะไรเนี่ย พอบุคคลทั่วไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับ ได้เข้ามาดูก็จะรู้ว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรมากมายเนาะที่เขาพัฒนาขึ้นเอง ก็ค่อนข้างโอเคครับ อย่างเครื่องยนต์กลไกระบบต่างๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบเครื่องกลทุกอย่างเขาอาจจะทำเป็น seamless ให้ดูเลยนะครับ ก็สามารถมองเห็นได้เลย มีตัวรถไฟ ตัวเครื่อง ตัวขับเคลื่อนของมันจริงๆให้เราเห็นเลยอย่างในรูปนี้ ก็สามารถไปบังคับได้ด้วยนะครับ ว่ารถไฟมันเร่งยังไง มันเบรกยังไง ผมว่าค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคเลย เขาทำพิพิธภัณฑ์แบบค่อนข้างใส่ใจ ตัวพิพิธภัณฑ์ก็ใช้เวลาอยู่ในฮอลล์นี้นะครับ น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะเดินครบนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มาก จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะจัดเรียงตาม เขาเรียกอะไรตาม ตามไทม์ไลน์ตามพศ ให้เราดู เราก็จะมีตัวโมเดล ที่เขาเก็บไว้ให้ว่าในปัจจุบันเนี่ย มีรถอะไรที่ ใช้งานอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ไล่จนไปถึงเนี่ยย้อนกลับไปถึงอดีต แล้วก็ ในแบบจำลองรถไฟตัวนี้เนี่ยเขาก็เหมือนเขาจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างไว้นะครับ นอกจาก รูปร่างหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นแล้วเนี่ย มีรถไฟบางอย่างที่ เขามี ก็ไม่รู้ว่ามีเพื่ออะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่อทำ ทดลองอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ เดิน ดูเพลินๆ อากาศเย็นสบายนะครับ ในฮอลล์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น เป็นโถงใหญ่นะครับ เราสามารถเดินขึ้นมาบนชั้น เขาเรียกว่าเป็นชั้นลอยนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆได้ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีรถไฟ ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ สามารถไปเดินชมได้ บางขบวนก็สามารถขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปดูบรรยากาศภายใน ไปดูห้องคนขับ ถัดมาอีก เอ่อ อาคารหนึ่งนะครับ เขาก็จะจัดเทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตของเขาไว้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนเป็นพวกรถไฟที่ความเร็วสูง มีทั้งรถไฟ มีชินคันเซ็นนะครับ รถไฟ ขึ้นชื่อของเขา แล้วก็รถไฟคอมมิวเตอร์ธรรมดานะครับ ที่ ที่เขาใช้โดยสารกันปกติ แล้วก็วันที่ไป ก็เป็นวันหยุดพอดีเสาร์อาทิตย์ก็จะมี โชว์พิเศษนะครับ จากทาง พิพิธภัณฑ์ ก็เหมือนจะเอาขบวน รถไฟ อันนี้หน้าตานี้น่าจะคุ้นเคยกัน น่าจะเป็นรถไฟไอน้ำในอดีตนะครับ มา มาทำงานให้โชว์ ให้ ให้เราได้ดูกัน หลังจากที่เดินจนครบนะครับ ทางออกแน่นอนมีเรื่องให้เราเสียตังค์แน่ๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบรถไฟก็มีของที่ระลึกมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับ ที่เมือง Omiya ไว้คราวหน้ามีไปที่ไหนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ